เมื่อกี้เราได้คุยกันถึงเรื่องการขอขมาค่ะ
อืม
ที่คุณแม่ได้เตรียม ธูปเทียนอะไรเข้าไปที่เรือนจำอะค่ะเพื่อที่จะให้คนร้ายขอขมาเพราะว่าน้องจะได้แบบ
อืม อืม อืม
จิตใจแบบเป็นสุขมากขึ้นแต่หนูอยากจะทราบว่าในการขอขมาแบบนี้โดยที่เจ้าตัวเขาไม่ได้เป็นฝ่ายเรียกร้องหรืออยากจะทำเองแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยเป็นคนจัดเตรียมและทำให้
อืมอืม อืม
จะได้ผลเหมือนกันไหมคะ
จริงๆจริงๆต้องมองว่าครอบครัวนี้ใจกว้างมาก เพราะครอบครัวถูกกระทำแต่ถึงกระนั้นครอบครัวก็ยังยื่นโอกาสให้เขา ได้หลุดออกจากวัฏจักรของความทุกข์ร่วมกันกับเราอีก เพราะฉะนั้นใครก็ตามในครอบครัวที่เป็นคิดคนคิดเรื่องนี้ถือว่าหัวใจทองคำเลยนะ นี่คือสุดยอดเลย เรากำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมถึงแม้เขาจะไม่ได้เริ่มต้น เพราะเขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าข้าพเจ้าได้ทำอะไรไปแล้วข้าพเจ้าจะออกจากความทุกข์ตรงนี้ได้ยังไง ในเมื่อเขาไม่รู้อะไรเลยหรือเขารู้แต่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เขาเป็นคนที่น่าสงสารเราการศึกษาดีกว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าครอบครัวที่ดีกว่าฉะนั้นเราควรจะเปิดหูเปิดตาเขาเราหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เขานี่เราทำถูกต้องในเมื่อเขาไม่รู้เราก็บอกเขาสิเราก็สอนเขาสิ เพราะไม่จำเป็นจะต้องไปซ้ำเติมเขานะลูกนะคนที่ทำผิดหลายคนถ้าเราเอาแต่ซ้ำเติมเขาเขาจะแย่ลงกว่าเดิมบางคนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมข้าพเจ้าต้องถูกกระทำแบบนี้ เขาสอนตัวเองยังไม่ได้เลยแล้วเราก็ซ้ำเขาซ้ำเขาเขาไม่เติบโตเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด คนที่ทำผิดโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรผิดเนี่ยเป็นคนที่น่าสงสารมาก คนอย่างนี้เราไม่ต้องซ้ำเขา แต่เราต้องสอนเขา เราต้องยกเขาขึ้นมาฉะนั้นกรณีเช่นนี้ควรทำลูกควรทำเข้าไปเลยแล้วก็บอกเขาว่าเอาละนะเพื่อที่ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายจะได้เป็นอิสระจากความทุกข์ซึ่งเราเจอมาร่วมกันเราอภัยแล้ว ขอให้เธออภัยด้วย ทางนี้ทางนั้นเพื่อน้องจะได้ไปอย่างมีความสุขและทุกคนจะได้หลุดพ้นจากตาข่ายแห่งความทุกข์ที่มัน แผ่คลุมพวกเรา ทุกคนซึ่งถ้าเขาทำได้ก็ถือว่า เราคือกรณีตัวอย่างของประเทศนี้ ที่สามารถยกจิตใจ ที่ตกต่ำดำมืดด้วยความอาฆาตพยาบาทซึ่งทุกคนคาดคิดว่าเราจะต้องดำเนินไปในเช่นนั้นในทางเช่นนั้นแต่เราไม่ทำ เราทำอีกทางหนึ่งคือเราพระธรรมเป็นที่พึ่งใช่ไหม พอเราทำเช่นนี้ได้หนูรู้ไหม เรากำลัง ทำให้น้อง ได้รับบุญรับกุศลเพราะการตายของน้องได้กลายเป็นกรณีศึกษาให้คนรุ่นหลังอีกเรื่องหนึ่ง นอกจากน้องจะปลุกให้คนตื่นขึ้นมาแล้วชีวิตของน้องจะกลายเป็นต้นแบบของการอภัยอีกต่างหาก ซึ่งถ้าเราทำได้มันก็จะกลายเป็นบุญก้อนใหญ่ให้น้องเอง และถ้าคนที่กระทำกับน้อง ยินยอมอภัยด้วยอย่างหมดหัวใจเลย ทีนี้ก็หนี้เวรหนี้กรรมระหว่าง ระหว่างเขากับน้องก็เป็นอันจบกันชาตินี้ ส่วนที่เหลือก็ให้กฎหมายก็ว่ากันไป กฎแห่งกรรมก็ว่ากันไปซึ่งใครทำคนนั้นต้องรับผิดชอบด้วยตัวของเขาเอง ในส่วนของเรากับเขาก็จบกันชาตินี้ เรียกว่าเป็นการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบในชาตินี้อย่างสวยงาม ชาติหน้าแน่นอนถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่เราไม่มีนัดกับเขา เขาก็ไม่มีนัดกับน้องฉะนั้นพระอาจารย์คิดว่า ถึงแม้เขาไม่ได้เริ่มแต่เราก็ควรทำนะลูกนะ ควรทำอย่างยิ่งเลยทีเดียว
น้องกันนะคะบางทีน้องกันก็ยังรู้สึกผิด
อืม อืมฮึอืม
กับคุณแม่ที่ดูแลน้องแก้มได้ไม่ดีพอแล้วก็
อืม
เหมือนรู้สึกผิดที่แบบ
อืม
ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่น่าเกิดขึ้นนะคะพระอาจารย์มี
มันไม่น่าเกิด ก็ไม่เป็นไรลูกพระอาจารย์ก็อยากจะแนะนำว่า ให้หนูถือซะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย สุดมือสอยก็ต้องปล่อยมันไปหนูไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อน้อง หนูแค่เพื่อนร่วมทางกับน้องใช่ไหมลูกกรรม จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเรามีเจตนา ในกรณีเช่นนี้เราไม่ได้มีเจตนาทำร้ายอะไรทั้งสิ้น มันเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งมันเกิดขึ้นซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ซึ่งเดินทางโดยรถไฟขบวนนั้นใช่ไหมลูก นะเพราะฉะนั้นมองในกรณีอย่างนี้ให้หนูมองว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยแล้วก็ให้มองว่า ไหนๆน้องก็จากโลกนี้ไปแล้วเราเรียกคืนอะไรไม่ได้เลย ดีที่สุดให้เราบอกตัวเองว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ จะต้องทำให้เราเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นและเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองในชีวิต ทีนี้ถ้าหนูยังรู้สึกผิดอยู่ในทางจิตใจให้หนูบอกตัวเองว่าสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปภาษาพระเรียกว่าปลงนะลูกนะ แต่ถ้าหนูยังรู้สึกผิดอยู่สิ่งที่หนูควรจะทำได้ก็คือ หนูก็ควรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ เป็นวิทยาทานให้คนรุ่นหลังหนูสามารถบอกเล่าเหตุการณ์นี้เป็นหนังสือ สามารถบอกเล่าเหตุการณ์นี้ผ่านสื่อวิทยุและโทรทัศน์เพื่อให้คนที่อยู่ไกลออกไป ได้เรียนรู้แล้วรู้จักระมัดระวังป้องกันเพียงหนึ่งคน ที่เกิดสติเกิดปัญญา จากการบอกเล่าเก้าสิบของหนูหนึ่งคนเท่านั้นที่ตื่นขึ้นมาแล้วระมัดระวังดูแลตัวเองอย่างดี หนูก็ได้ทดใช้ให้กับน้องแล้ว นะลูกนะ การจมจ่อมอยู่ในอดีตไม่ได้ช่วยอะไร มีแต่การนำเรื่องราวการนำประสบการณ์เหล่านี้ออกมาเผยแผ่ให้กว้างไกลที่สุดเพื่อช่วยปกปักรักษาคนอื่นชีวิตอื่นนี่คือการทดใช้ต่อความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นที่ดีที่สุดนะลูกนะพระอาจารย์เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่อเมริกา เขาพลาดโอกาสในการดูแลแม่
ค่ะ
ช่วงชีวิตสุดท้ายของแม่เขากลับเมืองไทยไม่ทัน ทั้งนั้นที่เขาก็ดีต่อแม่มาก แต่เขากลับมาดูใจไม่ทันตอนแม่ป่วยเพราะงานเขายุ่งมาก รู้สึกผิดมาสองปี พอเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยแนะนำว่าถ้าโยมอยากหายจากความรู้สึกผิดซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดของโยมหรอกเพราะคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมลูกแต่เนื่องจากเขาเป็นลูกที่รักแม่มากเขาก็เลยยังรู้สึกผิดพอเจอพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าหนูทำมูลนิธิให้แม่ไหมทำมูลนิธิให้แม่สิ ให้มูลนิธิของหนูเนี่ยช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจใช้เงินทั้งหมดที่มี ก่อตั้งเป็นมูลนิธิและจากนั้นลาออกจากงานมาทำงานมูลนิธิไปช่วยผู้สูงอายุในอเมริกาเยอะแยะมากมาย จนตอนนี้ผู้หญิงคนนี้กลายเป็นคนที่ฟื้นขึ้นมาแล้วมีชีวิตที่มีความสุขมาก เพราะอะไรเพราะว่าคนยอมรับมูลนิธิในชื่อแม่ของเธอเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอมาทำมูลนิธิอย่างนี้ปั๊บเธอรู้สึกว่าเออตั้งแต่หนูได้ช่วยคนนะ ความรู้สึกผิดมันหายไปจากใจเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เห็นไหมลูกนี่เป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะลูกนะ ลองเอาไปคิดนะลูกนะ เอาประสบการณ์ของเรามาเล่าให้คนรุ่นหลังฟังเอาบทเรียนของเราไปช่วยปกป้องคุ้มครองคนอื่น นี่คือหนทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราหายจากรู้สึกผิดนะลูกนะ
แล้วก็ในใจก็คิดนะว่าถ้าใครข่มขืนก็ไม่เป็นไร แต่อย่าฆ่านะ แม่จะบำบัดจิตใจลูกเอง ถ้าย้อนไปได้นะ จะไม่ให้ลูกไปเลย แล้วนั่งคิดทุกวัน
ถ้าแม่ลุกขึ้นมาศึกษาธรรมะแล้วบอกตัวเองว่านะลูกตายไปแต่แม่จะตื่นขึ้นมาถ้าอย่างนี้จะทำให้ลูกของแม่ไปดี
ติดตามรายการผ่านอีกสองช่องทางได้ที่ Facebook เชิญตะวันกับท่านวอ และ Instagram at Tanwor Daily.